สวัสดีครับ วันนี้ผมก็สิพามาสอนวิธีประกอบ เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงเนาะ อันนี้ก็ สิมีอันนี้แล้วก็โอลิง อ่ะประกอบเลย วิธีการประกอบก็ เราก็สิเอาโอลิงแบนใส่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เลยนั่นแหละ ใส่เลยแล้วก็เอาสิเอาโอลิงใส่อันนี้ ประกอบตามนั่นล่ะ มอเตอร์ เข้าไปแล้วก็ กรองละเอียดใส่นั่นก่อนก็ได้ใส่กรองละเอียดก่อนก็ได้ ของ Mazda สาม บี พี ตัวใหม่ ใส่กรองละเอียด
เดี๋ยวต้อง
ครับผม
ทำดีๆได้
ครับ ใช่ให้มันถึกมันสิถึกหูมันนะหูน้อยๆนะ หูน้อยๆอยู่หม่องเห็นบ่ มันสิเข้าเลยกึ๊บ กึ๊บเห็นบ่
แต่เล็กแล้วเนาะ
ครับผม
เอาล็อกรถทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง
อะไรนะ
เออเข้าไปทางหน้าหลังซ้ายขวาแล้วเสียบนั่นแล้วเนาะ
เบิ่ง
เสียบตรงนั่น
ใส่อันนี้เข้าไปก่อน ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ สายไฟ เสียบปลั๊กมอเตอร์ แล้วก็เรียงอันนี้ ตัวใดเข้าก่อนเหรอ เอาละพี่ อืม แล้วก็เรียงสายไฟ ตัวใดเข้าก้อนล่ะ มันนี่เราเข้าก้อน
ตัวสีเทานี่พี่
สีเทาเข้าก้อน แล้วก็สีชมพู แล้วก็สีฟ้า สีเหลือง ได้เห็ดไปปกติล่ะ Mazda สาม บี พี ตัวใหม่ วิธีการเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิง
ครับพี่
ใส่ไป แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็ใส่สปริง ประกอบเข้ากับ ฐานกรองเชื้อเพลิง ได้บ่
ได้
ขาตัวนี้ เออ ให้มันลงไป ให้สายตัวนี้มันลงไป
ใช่ตัวนี้อยู่นอก
อืม ลงยัง
ลง
นี่คือบ่อล็อก มันล็อกอยู่ใน หมุนไปได้ไหม
ได้แล้ว มันคืออยากติดเว้ย
ได้อยู่บ่ เออใส่อันนี้ใส่ปิ้นก่อน ปิ้นก่อน มันคือกันอยู่แล้วเนาะ ของมันเนาะ ซ้ำกันอยู่แล้ววะ ตัวเดียวกันบ่
แม่นพี่
ตัวเก่า คือกัน ตัวเก่ากับตัวใหม่คือกันเด้อ ยกขึ้นยกลงนี้ ดึงขึ้นดึงลงอ่ะ ดึงขึ้นดึงลง ดึง ดึงลง ขึ้น
มันขึ้นบ่สุดคือได้ส่ำนี้บ่
เออตรงนั้นแหละ
ครับพี่
ตอบต่อไป ใส่สายไฟเสียบปลั๊ก
ครับ
ใส่ตัวไหนเข้าก่อนมัน
เบิ่งมัน
ตัวน้อยเข้าก่อน ถ้าเราไม่รู้เราก็ถ่ายรูป ไว้ก็ได้ แล้วก็ม้วนขึ้นมาบ่
ยัง
กล่องจะเป็นตัวนี้รหัส รหัสกล่องจะเป็นตัวนี้ ได้บ่ แล้วก็ทำการตรวจสอบดู ตั้งไว้
ดึงเลยทำ
ตั้งไว้ การ เสร็จสิ้น กองเชื้อเพลิง